และที่สำคัญศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกยังคงมีแจ้งเตือนอยู่นะคะคุณผู้ชมให้ประชาชนในพื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะซึ่งตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาฝนตกหนักต่อเนื่องเช่นเดียวกันเจ้าหน้าที่เร่งสูบน้ำออกจากเมืองจนเต็มกำลังแล้วนะคะติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาครั้งนี้ค่ะกับคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะเชิญค่ะ
ถึงแม้ว่าสภาพน้ำในหลายพื้นที่นั้นจะลดลงบ้างแล้วแต่ว่าสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอหาดใหญ่ตอนนี้ยังไว้วางใจไม่ได้นะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะน้ำจากหลายอำเภอนั้นจะไหลมาสมทบที่อำเภอหาดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะทำให้สถานการณ์นั้นยังคงรุนแรงค่ะนี่เป็นจุดหนึ่งค่ะบริเวณสี่แยกคลองหวะน้ำลดลงบ้างค่ะแต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมไปดูสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะเหมือนรถคันนี้นะคะที่พยายามขับฝ่ากระแสน้ำเมื่อวานนี้ค่ะแต่ว่าถูกน้ำพัดนั้นได้รับความเสียหายอย่างหนักนะคะซึ่งขณะนี้เจ้าของรถนั้นก็ได้ว่าจ้างรถยกนะคะมายกรถออกไปค่ะส่วนที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะเป็นในส่วนของรถที่ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันนะคะกระแสน้ำนั้นได้พัดพารถมาชนกันเองนะคะแล้วก็รถสิบล้อค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นรถขนาดใหญ่นั้นก็ถูกน้ำพัดพานะคะตรงนี้เป็นอยู่บริเวณสี่แยกคลองหวะค่ะกระแสน้ำนั้นลดลงแล้วนะคะแต่ว่าความเสียหายอย่างที่เห็นว่าเป็นวงกว้างจริงๆนะคะซึ่งเมื่อช่วงเช้าค่ะดิฉันได้มีโอกาสเดินทางไปที่อ่างเก็บน้ำคลองเรียนนะคะซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำหลักที่รับน้ำจากเขาคอหงค่ะแน่นอนว่าสถานการณ์น้ำที่นั่นเจ้าหน้าที่นั้นพยายามที่จะเร่งระบายน้ำอย่างเต็มกำลังค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าวันนี้สายฝนยังคงโปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่องในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะทำให้บริเวณปริมาณน้ำบริเวณบึงกักเก็บน้ำแก้มลิงคลองเรียนในอำเภอหาดใหญ่ซึ่งรองรับน้ำโดยตรงจากเขาคอหงเร่งระบายน้ำเต็มกำลังจนปริมาณน้ำลดลงซึ่งบึงแห่งนี้เป็นจุดที่รับน้ำโดยตรงก่อนที่จะระบายออกตามลำคลองสายเล็กๆซึ่งขณะนี้ทุกลำคลองนั้นมีน้ำจนเต็มความจุเกือบทั้งหมดแล้วนะคะ ส่วนนี้เป็นสภาพความเสียหายของแรงของกระแสน้ำจากริมคลองที่พัดเอากำแพงร้านพังก่อนจะไหลเข้าท่วมในพื้นที่เขตเศรษฐกิจของอำเภอหาดใหญ่เช่นเดียวกับรถหลายคันที่ถูกกระแสน้ำพัดพาเสียหายหลายคันนะคะบริเวณแยกคลองหวะรวมถึงร้านค้าที่พังเสียหายเกือบทั้งหมดในจุดที่น้ำไหลผ่านค่ะ ขณะเดียวกันบนสะพานสูงหลายแห่งชาวบ้านยังนำรถยนต์และรถจักรยานยนต์มาจอดไว้บนสะพานเพื่อป้องกันความเสียหายนะคะ ส่วนในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมหนักเมื่อคืนนี้โดยเฉพาะในเขตเศรษฐกิจชั้นในปริมาณน้ำยังไม่ลดลงนะคะและอาจจะมีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากเมื่อช่วงเช้าในส่วนของเจ้าหน้าที่ได้มีการส่งข้อความแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่หาดใหญ่ให้รองรับน้ำฝนที่อาจจะเพิ่มมากขึ้นในวันนี้นะคะโดยเฉพาะฝนที่ตกลงมาอย่างหนักที่อำเภอคลองหอยโขงอำเภอนาทวีซึ่งอาจจะไหลมาสมทบกับน้ำเดิมในอำเภอหาดใหญ่และน้ำเพิ่มเติมจากอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา พร้อมรับมือกับอุทกภัยค่ะขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยตลอดทั้งค่ำคืนที่ผ่านมาได้พยายามระดมกำลังเต็มที่นะคะเพื่อเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ยังคงติดค้างภายในบ้านและไม่สามารถออกมาได้รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียบางส่วนที่ยังติดค้างอยู่ภายในโรงแรมและในช่วงเช้าพบว่าหลายคนนั้นพยายามหาทางกลับประเทศเพราะเกรงว่าสถานการณ์น้ำท่วมนั้นจะรุนแรงมากกว่าเดิมค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นสภาพร้านค้าร้านหนึ่งนะคะซึ่งเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์บริเวณสี่แยกคลองหวากค่ะอย่างที่เห็นนะคะว่าแรงอัดของน้ำนั้นถูกกระแทกทำให้กระจกภายในร้านเสียหายทั้งหมดเลยนะคะในส่วนของทรัพย์สินและก็สินค้าทั้งหมดบางส่วนนั้นลอยหายไปกับกระแสน้ำค่ะดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยกับเจ้าของร้านนะคะเขาเล่าว่าในส่วนของร้านนั้นได้มีการจ่ายค่าเช่านะคะเดือนหนึ่งประมาณแสนกว่าบาททีเดียวค่ะในส่วนของร้านเองก็มีการก่อสร้างเองนะคะลงทุนเองทั้งหมดค่ะความเสียหายในครั้งนี้นับสิบล้านบาทค่ะและจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาทุนที่ไหนมาลงทุนต่อนะคะหลังจากนี้ค่ะนี่คือสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ขอบคุณคุณติชิลาค่ะ
ขอบคุณครับ